สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง รายการสวรรค์ ตอนที่ สิบแปด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับไปเริ่มกันเลย บางแห่งในเมืองสวน บาลู่ทำไมสมาชิกในกลุ่มของเจ้าถึงหายไปหนึ่งคนล่ะ เจ้าเห็นพวกข้าเป็นตัวอะไรงั้นหรือ แค่สมาชิกหายไปหนึ่งหรือสองคน มันจะเป็นอะไรไป มันไม่เกี่ยวกับการสูญเสียสมาชิกแต่เจ้าทำให้แผนของพวกเรา ล้มเหลวมันเป็นหนึ่งในความรับผิดชอบของเจ้า ถ้ามัน เป็นความผิดพลาดของข้าจริงๆข้าจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เอง เฮ้อ นี่คือมิติเชื่อมต่อกับเส้นทางวิญญาณ รีบๆเข้าไป แล้วอย่าปล่อยให้คนของพระราชวังสวรรค์พบตัวพวกเจ้าได้ล่ะ โม่ขุน เจ้าได้ฆ่าองค์ชายไปจริงๆแล้วใช่ไหม บาลู่สายเลือดราชวงศ์ได้จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกแล้ว ข้าแนะนำว่าให้เจ้า ควรช่วยเหลือ และจงรักภักดีต่อตระกูลของข้า เกี่ยวกับเรื่องขององค์ชาย เขาจะไม่มีวันได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหรอกนะ ผู้สนับสนุนของจักรพรรดิเช่นเจ้า ควร ที่จะออกไปซะ ฮ่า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  โม่ขุน ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ระวัง โอ้โหสัตว์อสูรตัวใหญ่มาก ตึง กิ้งก่านะครับอ่าชิบหายละนี่มันกิ้งก่าดินนี่ อย่าให้มันใช้กรงเล็บโจมตีพวกเจ้าได้นะ ทุกคนดูนั่นสิมันมีเลือดสีดำไหลออกจากตัวมันด้วย ถอยกลับมาก่อน มันถูกพิษนี่อย่าถูกพิษจากตัวมันเด็ดขาดล่ะ กระจายตัว กันออกไป ฮึบ ตึง โอ้โห โดนปักหัวหงายเก๋งไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใกล้มันนะ มันอาจจะโจมตีกลับมาก็ได้ปุ๊ก ก้า ปลุงมันพ่นไข่ลงน้ำไปเลยนะครับ ไข่เหรอพลังวิญญาณที่ออกมาจากไข่ช่างแข็งแกร่งจริงๆไข่นั้นต้องมีอะไรพิเศษแน่รีบตามมันไปเร็ว ไอ้ก็ได้ตัดฉากมาที่พวกพระเอกนะครับกำลังทำอาหารกันอยู่ แล้วไอ้สาวน้อยไอ้ไม่รู้สาวน้อยหรือว่าผู้ชายกันแน่ มันกำลังจะจับปลานะครับ ชบ ฮึมฉมวกจับปลานี่ดีจริงๆ ฮ่าฮ่า เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ปรุงโยนลงถัง ปลาแค่นี้พอแล้วมั้ง ไม่มีอาหารที่เจียงยี่เหนียนทำไม่ได้ ทักษะทำอาหารของเขาช่างดีจริงๆ หืม มีไข่ลอยมานะครับ ไข่ยักษ์เหรอ ถ้างั้นข้าก็ได้อาหารมาเพิ่มขึ้นน่ะสิ เยี่ยมจริงๆเลย ไข่นี่มีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับไข่ใบอื่นๆ เช่นนี้คงไม่ใช่ไข่ธรรมดาแน่ๆ แต่มันก็น่าอร่อยจริงๆ คืนนี้ข้าจะได้กินไข่ต้มแล้ว เย้เย้โยนปรุง เฮ้ เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ ก็หาอาหารมาเพิ่มไง ข้ากำลังถามเจ้าว่า เจ้าโยนไข่แปลกๆลงไปในหม้อใช่ไหม เอามันออกมานะ พวกเราไม่รู้ว่าไข่ใบนี้นั้นมาจากไหน เราจะกินมันไม่ได้ ไม่ ข้าจะกินมัน ข้าอยากจะกินมันนะ เจ้าไม่ต้องพูดอีกแล้ว ไม่งั้นข้าจะไม่ทำอาหารให้เจ้ากิน สตัน เออ อืม เจ้ามันโหดร้าย เจ้านี่คิดแต่เรื่องอาหารจริงๆสินะ นี่มันไข่ของตัวอะไรน่ะ อืมงอนนะครับ ไข่แตกแล้วนะครับ แกรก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  ไข่มันกำลังจะฟักตัวแล้ว มันเป็นสัตว์วิญญาณแบบไหนกันนะ เอามันมาย่างได้ไหมอ่ะ ปลิงแตกออกมาแล้ว น้ำลายไหลเลยนะครับ โอ้โห น่ารักมาก ตาแบ๊วเชียวก็จบตอนที่ สิบแปด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วก็ฝาก